Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ขอกราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสามเณรและขอเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา สาธุชนผู้ใคร่ในการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ร่วมงานปริวาสกรรมปีที่ 4 ณ สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาด ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 24 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 24 มิถุนายน ลงทะเบียนและขอปริวาส 27 มิถุนายน ขอมานัต 3 กรกฎาคม ออกอัพภาน ขอเชิญผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล เจ้าภาพน้ำปานะ จองเป็นเจ้าภาพได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญทำบุญใส่บาตร และรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเกจิอาจารย์ ทุกวันเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ดูแลสังฆกรรมโดยพระคณาจารย์ที่ซื่อตรงต่อพระธรรมวินัย และมากด้วยประสบการณ์ สถานที่ดี ป่าสัปปายะ เหมาะแก่การบำเพ็ญศีลภาวนา การเดินทางสะดวก มีรถคอยรับส่งที่ บขส. ใหม่ จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน ตลอดทั้ง 2 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ประธานดำเนินงาน พระครูโวทานธรรมคุณ 087 245 8044 พุทธศาสนิกชนผู้มีใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 301 196 5676 ชื่อบัญชี พระครูโวทานธรรมคุณ ร่วมสั่งสมบุญบารมี บำเพ็ญศีลภาวนา ได้มหากุศลใหญ่